ที่แล้ว ไก่ลูกให้หลานมาผูกข้อต่อแขนในผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อวยพรในผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะอวยพรกลับครับ กลับให้ลูกให้หลาน เป็นละ ฮะ โอ้มันคือบ่ อาจจะบ่หลายมันยังบ่หลาย เริ่มคนละทางมันเลยมาถือกันต้องเริ่มทางเดียวกันตอนนี้เนาะ เริ่มจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวามันถือกัน นี่ผูกไผผูกมันตอนเริ่มคนละทาง อะไรมาส้นกันบรรทุกท้าย เอาเริ่มผูกไผผูกมัน <laughs> ผูกแขนซ้ายง่ายเฮ้ยแขนขวาละ เอาน้ำรอดต้องเอาเนื้อถ้าคนสงน้ำผู้ผูกแขนแล้วบานี้เป็นน้ำหอมนี่เตรียมมาแล้วมาสงน้ำผู้เฒ่า สงน้ำผู้เป็นพ่อเป็นแม่รดน้ำขอพรครับเสร็จแล้วก็มานี่นะครับทั้งตลาดกลางบ้านเฮาเฮ็ดขึ้นจัดขึ้นนะครับ ทุกปีเขาเฮ็ดขึ้นเพื่อขอพร ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ครับให้มีอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีกำลังวังชาครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยครับโรคง่ายพยาธิโรคข้ามาเบียดเบียน ให้ปกปักรักษาคุ้มครองผู้เป็นลูกเป็นหลาน พวกเงินไม่มีรุ่น ให้ความสุขความเจริญส่วนที่คุณพ่อคุณแม่อวยพรมา จงยอมตอบสนองขึ้นหาผู้เป็นพ่อเป็นแม่คือเก่าครับ อายุเป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต้าครับอาจารย์กาเมื่อนี้นะครับ ผู้ที่มาร่วมก็ดีบ่มาร่วมก็ดีครับ ผู้ที่มาร่วมคงได้ ของชำร่วยครับขึ้นเมียพร้อมแต่ว่าเป็นอย่างน้อยหลายก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากทางผู้บริหารเพิ่นจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขามาจัดให้นะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่ เอารดน้ำเด้อบัดนี้ขอพรแล้วก็หลังจากผูกแขนแล้วรดน้ำขอพรนี่น้ำหอมเข้ามา